ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงสวยๆนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับช่วงแดดร่มลมตกนะครับผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ ครับที่ดินของเรานะครับเนื้อที่12ไร่เศษนะครับของเราอยู่ที่ตำบลดอนทองอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนี่นะครับที่หว่านข้าวนะครับเราจะได้บรรยากาศสวยๆนะครับของเราติดถนนดำนี่เลยนะครับ นี่ครับถนนเส้นนี้ครับเป็นถนนค่อนข้างกว้างนะครับรถสามารถที่จะวิ่งสวนกันได้อย่างสบายๆเลยนะครับ นี่ครับเราออกไปนี่นะนี่ครับด้านหน้านะครับจะเป็นชุมชนเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปนี่นะครับนะนี่ครับด้านหน้าจะเป็นชุมชนนะครับเราเลี้ยวซ้ายนะครับจากแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปถึงถนนใหญ่หมายเลข340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ9กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอำเภอลาดบัวหลวงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ14กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่52กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่53กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงศาลายาก็อยู่ที่74กิโลนะครับที่ดินของเราติดถนนทางหลวงเลยนะครับถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนหมายเลข5034นะครับนี่คือถนนทางหลวงเลยนะครับเราจะไปลาดบัวหลวงนะครับทางนี้ก็ไปได้นะครับเนี่ยจากนี้เราวิ่งตรงไปนี่เลยนะครับเนี่ยครับถือว่าที่ดินของเรานะครับ สภาพโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยนะครับเราจะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนเหมาะนะครับด้านหน้านะครับที่ติดถนนนะครับเรายังสามารถที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับแล้วก็เปิดเป็นร้านขายของนี่คือได้เลยนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเส้นนี้จะเป็นเส้นถนนทางหลวงนะครับชาวบ้านแถวนี้กันนะครับก็จะใช้เส้นนี้วิ่งสัญจรตลอดเวลาเลยนะครับ ครับที่ดินของเรานะครับเนื้อที่12ไร่เศษนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 500,000 นะครับ นี่นะครับของเรานะครับเราเริ่มแต่ตรงนี้นะครับนะนี่ครับเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเสาเขตเราที่ นอนตรงนี้นะนี่ครับ ครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่เลยนะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ66เมตรนะครับนี่ครับเราไปนี่นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้านี่ครับหน้าที่หันหน้าไปทาง ถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับของเรานะครับ ด้านหน้าที่ดินของเรานะครับเราจะมีคลองนะครับคลองนี้นะครับเป็นคลองค่อนข้างกว้างนะครับน้ำไม่เคยแห้งนะครับนี่นะครับผมพาข้ามฝั่งมาดูนี่นะครับนะนี่ครับ เนี่ยคลองนี้นะครับจะมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับถือว่าเป็นคลองค่อนข้างใหญ่นะคลองกว้างเลยนะครับน้ำไม่แห้งนะครับแล้วก็ทางเจ้าของนะครับเขาก็ขุดท่อนะครับลอดใต้ถนนไว้แล้วนะครับเวลาเราจะดึงน้ำมาทำนาทำเกษตรนะครับเราสามารถที่จะดึงน้ำมาได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับเนี่ยด้านหน้านะครับมีคลองค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เนี่ยครับของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ ถนนก็กว้างนะครับรถวิ่งได้สบายๆเลยนะครับ โอเคผมย้อนกลับมาฝั่งที่ดินของเรานะครับนะนี่ครับของเราถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับไปนี่นะครับอยู่ที่66เมตรนะครับของเรานะครับด้านหน้านะครับเนี่ยจะมีแปลงของคนเจ้าอื่นนะครับนะที่เขาขวางเราอยู่เห็นไหมเนี่ยครับของเราก็คือพอจากเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> เมื่อกี้ FC คงจะเห็นนะสะดุดนะครับลื่นลื่นลื่น <laughs> นี่ครับเสาเขตเราอยู่นี่นะนี่ครับพอนี่ปุ๊บนะนี่ครับเนี่ยเราจะเฉียงไปนี่เลยนะครับนี่เฉียงไปนี่นะครับอันนี้คือของเจ้าอื่นเขานะครับของเราจะเฉียงไปนี่นะครับ เนี่ยครับพอเราเฉียงไปนี่นะนี่ครับเนี่ยเฉียงไปตรงนี้นะครับ เนี่ยครับพอไปนี่ปุ๊บนะครับเราจะไปถึงคันตรงนู้นนะครับเนี่ยแต่เราเข้าไปนี่นะเนี่ยครับส่วนนี้ครับจะเป็นพื้นที่โดยรวมของเรานะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับเราจะปลูกบ้านอยู่อาศัยเนี่ยเหมาะนะครับเพราะว่าของเราเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นที่ชาวบ้านนะครับเขาวิ่งสัญจรวิ่งเส้นตลอดเลยนะครับเพราะว่าเส้นนี้นะครับจะเป็นถนนทาง หลวงนะครับ นี่ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับช่วงแดดร่มลมตกนะครับ ครับถ้าจากตัวนี้นะครับเนี่ยถ้ามองไปตรงๆนะครับด้านแถบนู้นจะเป็นชุมชนค่อนข้างเยอะนะนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะนี่ครับ นี่นะครับถ้ามองไปด้านแถบโน้นนะครับเนี่ยที่ผมซูมให้ดูนะนะครับถือว่าเป็นชุมชนค่อนข้าง หนาแน่นเลยนะครับเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับนะเนี่ยนะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยห่างจากเราไปไม่มากนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก300 เมตรนะครับ ถือว่าที่สวยนะครับหน้ากว้าง66เนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเพื่อที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนเนี่ยคือเหมาะเลยนะครับอย่างของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับอยู่ที่ประมาณ66นะครับเราก็แบ่งครึ่งนะครับกับเพื่อนนะครับหรือว่าจะแบ่งกับทางพี่น้องก็ได้นะครับนะก็ได้กันไปคนละ30นะครับแล้วที่เหลือก็แบ่งกันไปเท่ากับว่าทุกคนก็จะได้หน้ากว้างติดถนนทั้งหมดเลยนะครับแต่ของเรานะถ้าไม่มีเจ้าตรงโน้นนะครับที่มันมีหน่อยนึงนะครับถ้าเขาไม่ขวางอยู่นะครับเราได้หน้าเต็มเลยนะครับหรือวันข้างหน้านะครับจะซื้อ ก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ของเราเนี่ยคือถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยของเรามาตามนี่นะครับ ครับจากพื้นนี่นะครับนะจากพื้นนานะครับจากพื้นนานี่นะครับย้อนกลับขึ้นมาหาถนนนะนี่ครับ เนี่ยครับถ้ามองตรงๆนะครับไม่ถึงเมตรด้วยนะครับอยู่ประมาณสัก70เซนนะครับแต่ผมตีไปสักประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับแต่ถ้าเรามองจริงๆนะครับไม่ถึงเมตรนะประมาณ70เซนนะครับ นี่ครับของเรามาตามนี่นะครับ นี่ครับเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะ นี่ครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนทางหลวงหมายเลข นี่นะครับของเรานะครับเป็นถนนหมายเลข5034นะครับเนี่ยเราวิ่งออกไปทางนี้นะครับนะตรงๆไปนี่ครับอันนี้ก็จะไปทางอำเภอลาดบัวหลวงนะครับ นี่ครับของเราแนวเขตเราอยู่นี่นะนี่ครับจากนี้เราก็ไปตามนี้เลยนะครับ นี่ครับถือว่าที่สวยนะครับใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าถนนเรากว้างนะครับ ในช่วงระหว่างที่ผมเก็บงานอยู่นี่ครับ รถนะครับจะวิ่งตลอดเวลาเลยนะครับ นี่ครับเราตรงมานี่เลยนะครับ ของเราเนื้อที่12ไร่เศษนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ500,000นะครับของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ แต่ถ้าว่าท่านใดที่ซื้อแล้วนะครับเราไม่ทำประโยชน์อะไรนะครับเราก็ให้เขาเช่าทำนาไปนะครับที่ดินของเราจะได้ไม่รกนะเนี่ยด้านแถบโน้นนะครับเนี่ยมองไปนี่ตรงๆเนี่ยครับ เนี่ยชุมชนค่อนข้างแน่นเลยนะครับเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยครับหนาแน่นเลยนะครับเพื่อนบ้านเราเยอะนะครับนะ เนี่ยครับถือว่าวิวสวยนะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับช่วงแดดร่มลมตกนะครับเราได้เห็นธรรมชาตินะครับได้เห็น ความสวยของวิวท้องนานะครับแล้วก็ช่วงระหว่างที่ผมเดินเก็บงานนะครับ นึกถึงบรรยากาศตอนเด็กๆนะครับจะมีพวกเสียงเขียดร้องนะครับ เนี่ยถ้าเราอยู่นิ่งๆนะแล้วลองฟังดูนะครับเราจะได้เสียงคือเสียงธรรมชาติเลยนะครับช่วงเด็กๆนะเด็กๆเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้ผมไป ทำนากับพ่อกับแม่นะครับช่วงเย็นนะครับเดินทางกลับบ้านช่วงเย็นนะเราจะได้ยินพวกเสียงกบเสียงเขียดร้องนะครับหรือว่านึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลยนะครับ ถ้าเป็นคนรุ่นเก่านะครับจะเคยทำนานะครับจะลำบากนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่นะเขาจะไม่รู้จักความลำบากแล้วนะครับ เพราะเขาโตมาเนี่ยก็คือพร้อมเทคโนโลยีละแต่อย่างรุ่นเรานะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าแก่ไม่ได้แก่นะครับพอนึกถึงเอาแค่เรียกว่ากลางๆไปกลางๆนะครับ พอเราย้อนกลับบรรยากาศเก่าๆนะครับเนี่ยช่วงเย็นๆนะเลิกเรียนมานะครับไปช่วยพ่อแม่ทำนานะครับเดินกลับนาช่วงเย็นๆนะ เราจะได้ยินเสียงเขียดอ่ะเดี๋ยวผมลองนิ่งให้ฟังดูนะ เนี่ยไหมครับ FC ผมได้ยินไหมนี่ครับคือเสียงธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับเพราะว่าหลายๆคนนะพอเราไปอยู่ในเมืองหลวงนะครับเราอยากจะ ย้อนกลับวันเก่าๆเวลาเก่าๆนะครับช่วงที่เราเคยเป็นเด็กนะครับอยู่แบบชีวิตชนบทนะเนี่ยครับพอนึกถึงแล้วมันนึกถึง ภาพเก่าๆนะครับที่นั่งกินข้าวนะครับเนี่ยนี่เนี่ย นี่นะครับ นี่คือเถียงนาน้อยนะครับก็คือสภาพก็คือจะอยู่ตามสภาพเนี้ยนะครับก็มีความสุขนะครับนั่งพ่อแม่ลูกนะครับอยู่ด้วยกันมีพี่น้องนะครับเนี่ยจะมีรอยยิ้มถ้าจินตนาการนะเราจะมองเห็นเลย แม่ป้อนข้าวลูกนะครับพ่อเนี่ย จะอยู่ข้างๆบ้านอะไรเงี้ยคือเรียกว่าจินตนาการตามนะครับนะที่ผมเคยเห็นนะคือเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กนะแม่จะป้อนข้าวน้องเรานะครับก็จะวิ่งเล่นอยู่ข้างล่างพ่อก็จะเดินทำนู่นนี่นั่นอยู่ตามเนี่ยนะครับนึกถึงเถียงนาน้อยนะครับถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าเถียงนาน้อย <laughs> นี่นะครับนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับนี่นะครับของเรานะครับถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จากตรงนี้นะครับนะผมย้อนกลับไปนี่นะครับ เนี่ยครับจากด้านถนนนะปึ๊บมาถึงผมเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ100เมตรนะครับนะนี่ครับ เนี่ยมาตรงนี้นะครับประมาณ100เมตรนะครับแต่ถ้าย้อนกลับนะครับเฟรมกล้องของเราอาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับนะนี่ครับแต่ถ้าเราไปทางนี้นะครับเนี่ยจะสว่างหน่อยนะครับผมก็พยายามที่จะทำเวลานะครับเพื่อที่จะ เก็บงานให้ FC ผมได้เห็นที่ที่สวยนะครับ เนี่ยพอเราไปทีนี้นะครับก็จะมืดหน่อยนะครับ ผมพยายามหมุนมาอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ช่วงแบบนี้นะครับช่วงใกล้ๆ6 โมงเย็นนะครับช่วงตะวันกำลังตกดินนะครับโอ้โห เดินแล้วมันนึกถึงบรรยากาศเดิมๆเลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ ในของเรามาตามนี้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดที่ไม่ชอบความวุ่นวายนะครับด้านท้ายนะ เนี่ยครับ เราทำถนนเข้ามานะครับเรามาทำโคกปลูกบ้านตัวนี้นะครับเราได้เลยนะครับ ทำโคกปลูกบ้านนะครับเราจะได้ไม่ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เสียงรถนะครับบางทีรำคาญนะครับเราอยากจะได้ความเป็นส่วนตัวนะครับทำเป็นถนนเข้ามานะนะครับมาปลูกบ้านอยู่มุมนี้ยังได้เลยนะครับ เนี่ยช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ นกพวกอะไรเริ่มกลับสู่รังเขาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ รถด้านหน้าถนนของเรานะครับก็จะวิ่งตลอดเวลานะครับเพราะว่าเส้นนี้ชาวบ้านจะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับจากด้านท้ายนะครับของเราเสาเขตเราอยู่ตรงโน้นนะเนี่ยครับ เนี่ยครับปึ๊บตรงเถียงนาน้อยนะครับมาถึงอีกด้านหนึ่งของแปลงที่ดินของเรานะครับนี่นะครับเนี่ยตามชายขอบนี่นะครับ เราจะกว้างอยู่ประมาณ168เมตรนะครับด้านท้ายจะกว้างกว่าด้านหน้านะครับจะอยู่ที่168นะครับเนี่ยครับย้อนไปนี่นะครับ168แล้วไปนี่อยู่ที่ประมาณ100เมตรนะครับ แล้วก็มาจากถนนนะครับปึ๊บมาที่66นะครับแล้วก็จะมีแปลงเจ้าอื่นนะครับขวางอยู่นะครับเนี่ยของเรามานี่นะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับจากนี้นะครับเราตรงไปถึงด้านแถบโน้นนะครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ130เมตรนะครับนี่นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับท่านใดที่อยากจะชมที่ดินแปลงเนื้อที่12ไร่เศษนะครับอยู่ที่ตำบลดอนทองอำเภอเสนานะครับก็แจ้งผมมาล่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขตด้านแถบโน้นนะนี่ครับ นี่นะครับจากด้านแถบโน้นนะครับปึ๊บมาถึงนี่นะครับนะนี่ครับมาถึงตรงคันที่ผมยืนอยู่นะครับเราย้อนกลับไปหาถนนนะครับจากนี้นะครับไปหาถนนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ130เมตรนะครับนี่นะนี่ครับส่วนนั้นนี่คือที่ดินของเราเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับไม่ขี้เหร่นะครับ ครับก็ขอฝาก FC ไว้ด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ นี่ครับ บรรยากาศได้เลยนะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับก็บ๊ายบายขอบคุณครับ